ทุน 100 บาทนะครับ สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้เรามาลุยกันเลยครับ วันนี้ผมมีทุนที่ 100 บาท กับการบิดครั้งละ 5 บาทนะครับ ตาแรกก็เข้ามาแล้วที่ 10 บาทนะครับ เกมที่ 2 เข้ามา 2.5 บาท ดูสิครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรได้บ้างโอเคแมวเหมียวมาแล้วครับ เข้ามา 3 ตัวแบบนี้ก็คือได้ free spin นะครับ 10 ครั้ง นี่เป็นอาแปะ2คนเข้ามานะครับ เป็นเหมือนอารมณ์เหมือนตัว Y ครับ ที่จะทำให้เราโบนัสได้เยอะด้วย มาครับ spin แรกกดไป ปั๊บ ได้เหรียญทองมาครับ บอกเลยว่าทุน 100 บาทนะครับ มีทุนน้อยก็เล่นได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามีทุนน้อยเล่นไม่ได้นะครับสำหรับเกมแบบนี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเกมสล็อตนะครับ เป็นในค่ายของ Joker นะครับ เป็นเกมที่กำลังฮิตด้วยนะครับ เกมนี้นะครับ ใครที่แบบว่าอยากเล่นเหมือนกันกับผมนะ บอกเลยว่า ต้องเล่นแล้วนะครับ พลาดไม่ได้แล้วเกมนี้เขากำลังแจกโบนัสกันอย่างกระหึ่มกระหำเลยอะ มาช้าก็อดไปนะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าช่วงแจกเขาจะแจกแค่ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ใครมาช้านี่พลาดโอกาสไปนี่ผม เสียดายมากเลยนะครับ ตอนนี้กำไรของเราอยู่ที่ 169 บาทแล้ว รวมกับของใหม่เป็น 201 บาท บอกเลยว่าเราได้กำไรมาแล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่ 200 บาทแล้วนะครับ ยังเหลืออีก 4 free spin นะครับ ที่จะสามารถทำกำไรกับเราได้ และยังมาแบบต่อเนื่องนะครับ ลงทุนแค่ 5 บาทต่อตาเองนะครับ แต่ว่าได้กำไรกลับมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ เหรียญทองมาแล้วครับ แถมมีไก่ให้อีกตัวหนึ่งนะครับ เกมนี้ได้ไป 66 บาทครับ ว้าว บอกเลยว่า ไม่หมูนะครับ เกมนี้นะครับ นะ ไก่เลยแหละครับ มีแต่ไก่ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ เราอยู่ที่ 435 บาทนะครับ เป็นการจบ free spin ไป โอ้โห บอกเลยว่าเกมเดียวนะครับ สร้างกำไรให้คุณได้วันหนึ่งวัน 400 บาทเลยนะครับเพียงแค่ไม่กี่นาทีก็สามารถทำกำไรกับคุณได้แล้ว เพียงแค่ 5 บาทนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ใครอยากเล่นเกมเดียวกับผมนะครับ หรือว่าสนใจอยากจะลองศึกษาข้อมูลนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ที่ผมปักหมุดไว้ให้นะครับ หรือว่าลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับนะ แล้วเจอกันในเกมครับ